มืดฝ่ามืดฝนมาแล้วครับผม โอ้ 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 โอ้ย อาเสียวอีกครับบ่อยู่คือเก่า เหงาใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ต่อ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 ลูกพี่ แควแควแควปีนแควได้ฮะ บ่เห็นซ้ำเลยฮะ ปีนต่อไม่ซักได้ฮะ อ่ะ เป็นเบรกพอดีเราอะ อ่าครับมาเบิ่งกันต่อครับผม โจกกันสดๆนี่แหละครับนี่โจกง่ายครับดินมันซุ่ม เบิ่งกันยาวๆครับคลิปนี้ ของยาโซ่เพื่อมันลงมาเหี่ยว ช่วยสัมผัสเพิ่น เห็นช็อตเด็ด คุณครับได้หลายเติมแล้วครับ อุ้ย สบายสบายครับ เอา ซุยออกซุยออกครับ ว่าดีวางยาคอเป็นขึ้นไปเทิงมันบ่ได้ครับค่าคองคนลาย ขึ้นบ่ได้ครับ เอา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทั้งลุมนี่แหละครับมันยังเห็นคักคือกันแหละครับ บ่ผิดบ่ถือขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ เอา โอ้ไหลห่างครับไปเบิ่งกันต่อเลยครับ ชมกันยาวๆเหรอครับคลิปนี้ จกเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้แหละครับนี่ เออเราเขย่าหีเนี่ยพร้อม อากปานยัง พี ซี สองร้อยคูโบสุ เรื่องความแห้งไม่ต้องว่าถึงเลยครับ เออ พลอยนำโชค เกียสาวครับ หัวหน้าเพิ่นว่าค้าเบิ้นมือก็ได้เย็น แต่ว่าปวดขี้ปวดเยี่ยวกับใบลงมากนะครับนั่งอยังหันแหละ เป็นตะวินหัวเลยนะครับ หมุนไปหมุนมาอยู่ เอาเบิ่งดากเพิ่นซะก่อนเบิ่งก้นเพิ่นไปก่อน นายก็หมุนมาแหละครับ ติดตามไลฟ์บ่ได้ ด่านมัน ตีง่วงมาทั้งพี่ เอาเดี๋ยวเจียมมาเบิ่งมุมทั้งพี่ครับ มื้อนี้ว่างงานก็ได้จังหวะมันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ อ๋อยังนอลูกพี่ โอ้ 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 โอ้ย เสียวอีหลีครับบ่อยู่คือเก่า เหงาใหญ่ครับตัวนี้ บ่มีปัญหาครับเราอะ เอามาทางปีหันก้นให้กันอีกแล้ว เอาเบิ่งก้นเพิ่นนี่แหละ อ่ามานะครับ กโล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 คือเก่า <coughs> บรรยากาศอึมครึมครับฟ้าฝนเป็นใจครับมือนี้ เฮ็ดงานสำบาย คนไทยกับบ่ฮ้อนครับ พี่น้องได้รับชมเลยครับ โอ้สุยเอาสุยเอาแล้วครับขึ้น ยับก่อนยับก่อน มันก็สิวนขางวนรอบไปเรื่อยแหล้วครับ วนอ้อมวนอ้อมนี่นะครับ สอบถามไปลงยา ครับบ่ายประมาณบ่ายสามก็น่าสิเรียบร้อยครับถ้าว่าบ่เกิดมีปัญหาหยังครับ น่าสิโอเคแล้วครับ บ่ายสามก็เรียบร้อยนะกินข้ายมันว่า หอดมือซ้ำ เอาทุยออกทุยออก บ้านเฮ็ดเรียนแล้วครับนี่ โอ้ โอ้ต่อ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 ลูกพี่ แควแควแควปีนแควได้ฮะ บ่เห็นซ้ำเนี่ยฮะ ปีนต่อไม่ซักได้ฮะ อ่ะ เป็นเบรกพอดีเราอะ โอ้ฟองอินเนี่ยพร้อมอ่า รายการครับถมหลุมอีกไง แต่งให้พร้อมครับ รายการครับ โอ้เห็นอยู่ครับ เห็นเบรกเราอะ เห็นเบรกไว้ อ่า เอาหึมอ่าเราพลิกให้พร้อมนี่ เอา เบิ่งกันยาวๆครับคลิปนี้ นับก่อน มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วครับผม เอา คุยออกครับ สบายสบาย งานในห้องแอร์เราอะ โอ้ โอ้ คนจนเงื่องด้วยกันนะครับ มีปัญหาครับ เอา ขอกินน้ำของพี่เอ้ย เอ้ยไอ้การเงาง่ายครับตัวนี้โอ้เราสวยกี่หน่อยพ่อมา <coughs> โอเคครับ ฝนกสิมาแล้วครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ อ่ะพอคลิปหน้าครับ